กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปที่ไม่มีเสียงนะครับ เป็นเพราะเป็นเสียงผมบรรยายเท่านั้นนะครับ แต่ก็อีกช่องหนึ่งก็ไปหาดูเองนะครับ ผมไม่บอกนะครับว่ามันช่องอะไรนะครับ ผมลงเต็มนะครับ อันนี้คือตื่นตอนตี 5 นะครับ ผมมาทำงานกับพ่อตั้งแต่เช้าๆเลยนะครับผม อันนี้คือบรรยายบรรยากาศนะครับผม อันนี้ไม่ได้ตัดเลยนะ แต่จะบรรยายไปเรื่อยๆนะครับผม มาถึงตรงนี้นะครับผม คือมันไม่มีอะไรมากเลยนะครับ เนื่องในโอกาสที่ปกติเนี่ย ผมเนี่ยจะเป็นคนที่ขับมอไซค์ไปทำงานนะครับผม แล้ววันเนี้ยคือ อยากย้อนอดีตนะครับผม เอาเห็นไหมแผ่นดำๆตรงนี้นะครับผม พูดนอกเรื่องแป๊บนึง ไม่รู้เขาเอามาถมเพื่ออะไรนะครับผม ซ่อมถนนก็ไม่น่าใช่นะ เอามาถมเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ช่างมันนะครับ อันนี้ยังไม่อยู่ในประเด็นนะครับ ตัวนี้เข้าตัวเมืองครับผม กำลังเข้าไปทำงาน ไปร้านอาหาร ร้านที่ผมทำงานอยู่นะครับผม อีกสักหน่อยนะครับผม เพราะว่าเราก็จะไม่ได้ทำแล้ว ก็เลยถ่ายคลิป ก็เลยอยากย้อนอดีตนะครับ คือผมไม่ได้ไปตลาดกับพ่อมาเกือบ 3 ปีเลยนะครับผม เกือบ 3 ปีนะ มันนานมากเลยนะครับผม คือผมเนี่ย ปกติแล้ว ผมจะเป็นคนที่ต้องตื่นเช้าช่วงปิดเทอม แล้วก็ไปทำงานกับพ่อตลอดนะครับผม แล้วช่วงนี้ที่ผมมีมอไซค์ขับเนี่ยนะครับผม ผมก็เลยไม่ได้ไปพร้อมพ่อกับแม่ คือขับมอไซค์ไปเองนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยแบบว่า อยากย้อนอดีตลองดูสักวันนะครับ แล้วก็จะไปตลาดพร้อมพ่อด้วยนะครับผม เดี๋ยวตรงนี้ยังไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวผมจะหาเรื่องบรรยายไปเรื่อยๆนะครับผม ตรงนี้เราชมวิวก่อนนะครับผม โห ผมไม่อยากจะพูดเรื่องหนึ่งเลย <laughs> แต่จะเล่าให้ฟังนิดนึงนิดนึง มันมีแคท อันนี้จังหวะนี้นะผม ถึงตรงที่ผมกำลังจะไปตลาดกับพ่อนะครับ ตอนประมาณ 6 โมง ประมาณ 6 โมง เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ 6 โมง มันเกือบจะ 8 โมงครึ่งแล้วนะครับ อันนี้คือตอนไปตลาดนะ เป็นทาง ตรงนี้คือศาลเยาวชนนะครับผม แล้วเราจะไปตลาดตรงนั้น เราจะไปดูกันนะครับผม อันนี้คือผมส่องดูหัวตัวเองนะครับ ไม่มีอะไรมาก รู้สึกเหมือนตัวเองตาเหล่ไม่รู้ เล่นโทรศัพท์นานนะครับ ติด YouTube ช่วงนี้ ดูแต่หมอปลา <laughs> ก็สนุกไปอีกแบบนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นลาน ร.5 นะครับ เขาปรับปรุงใหม่นะ ปรับปรุงใหม่หมดเลย ตรงนี้คือ ดูเหมือนมันจะเช้านะครับ แต่ว่ามันแบบ มันสายมากนะครับผม อันนี้คือแบบ VC Meat นะครับผม ร้านเนื้อหมู คือสาเหตุที่ทำคลิปนี้มันสำคัญก็เลยอยากทำนะครับผม ใครไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะครับผม ความลับผมเยอะ <laughs> เชียร์ให้คนดูไม่ดูนะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เบื่อก็ไม่ดูนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ไปหาดูอะไรที่มันมีสาระกว่านี้นะครับ อันนี้คือทำไว้ดูเองนะครับ ก็ประมาณทำไว้ดูเองตรงนี้นะครับผม แล้วที่พีคกว่านั้นก็คือ ลืมไปว่าเพื่อนผู้หญิงกันอยู่ด้วยตรงนี้ข้ามถนนนะครับ แต่ตอนก่อนที่เราจะมาถ่ายตรงนี้นะครับรถตำรวจนะครับ เกือบชนรถเข็นนั่นนะครับผม เพราะว่าเขาขับตัดหน้ารถตำรวจกระทันหันนะครับ ไฟเลี้ยวไม่เปิดนะครับผม ตำรวจเทศกิจด้วยนะ อันนี้พ่อมาซื้อถั่วนะครับ ถั่วแพงมากนะครับ มัดละ40นะครับ ผมไม่รู้ว่า คือมันเป็นเพราะอะไรนะครับ ผมลืมฟังนะครับ มันมีเหตุผลของเขาอยู่นะครับ ไม่ใช่ป่าวะ40แต่ว่าพอเดินตลาดแล้วสาวสวยเยอะนะจริงๆจริง คือใครที่จะไปหาสาวนะครับผมก็ตลาดเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ผมอาจจะพูดเสียงเบานะครับ ตอนนี้มันก็โอ้โห 23:23 นาทีครับผมเป็น โอ้ ปวดคอ ที่ได้ยินเสียงเมื่อกี้ก็คือหักกระดูกนะครับ อันนี้พ่อผมอธิบายว่าตรงนั้นเป็นฝาแฝดนะครับ คนนี้คนเสื้อเหลืองเมื่อกี้เป็นฝาแฝดกับคนเมื่อกี้นะครับ แล้วจังหวะนี้ก็ พ่อก็ซื้อพริกแกงไปทำพะแนงหมูเป็น เพิ่มเติมนะครับผม เพิ่มเติมจากข้าวขาหมูกับข้าวมันไก่นะครับผม เพราะว่าปกติแล้วเราจะทำ2เมนู3เมนูนะครับผมมี ข้าวมันไก่ข้าวขาหมูแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหน้าภูธรนะครับผม หน้า สถานีตำรวจภูธรเลยอะ ตัวของตัวเมืองเลยนะ ตรงนี้ก็ เดินตลาดแวะสัก ทีแรก พ่อผมว่าจะซื้อ อะไรสักอย่างนี่แหละตรงนี้นะครับผมตรงนี้เขาเป็นคนเวียดนามนะครับ คนตรงนี้เขาที่เขาขายเนื้อตรงนี้นะครับเขาเป็นคนเวียดนามนะครับ วันดี วันดีคืนดีไม่ใช่ <laughs> พูดยังไงดี มีวันหนึ่งที่เขาพูดไทยนะครับ มีวันหนึ่งที่เขาพูดย้อนนะครับ พูดแบบว่า ทักทายกันนะอันนี้ก็คือผมได้ยินคร่าวๆนะ สุโตไปเฮ็ดอิหยัง มื้อนี้กินข้าวกับหยังอะไรประมาณนี้นะครับผม คือผมไม่ได้ คือพยายามพูดให้ดีที่สุดแล้วนะ <laughs> นั่นแหละ แล้วอยู่ บางวันเขาก็พูดหยอ บางวันเขาก็พูดไทยนะ คือแล้วบางวันเขาก็พูดภาษาเวียดนามนะครับ จึงเดียวดันเจอเดี๋ยวนะ อันนี้ภาษาจีนหรือเปล่าเนี่ย หนังซุปจากเหล่าอะไรประมาณนี้นะ <laughs> อันนี้ผมเห็นศาลนะครับ ผมแพนกล้องไปที่ศาลนะครับ รู้ไหมความคิดผมคืออะไรครับ ผมดูหมอปลาเยอะนะครับ คุณก็รู้ คุณก็น่าจะรู้ว่าผมคิดอะไรอยู่นะ <laughs> ถ้าเป็นเกี่ยวกับศาลนะครับ ผมหมอปลาเขาชอบทำอะไรเกี่ยวกับศาลนะครับ ก็ เรารู้กันอยู่นะครับผม ตรงนี้คือตั้งแต่ประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ ตรงนี้เขายังไม่ทำทางม้าลายนะครับ แต่ ผมมาดูวันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศด้วยนะครับผมเขาก็อันนี้คือร้าน อะไรนะเขาชื่ออะไรนะคุณก้อยหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ ร้านอะไรสักอย่างนี่แหละเขาปิดร้านนะครับเขาไม่อยู่นะครับเขาเห็นเขาคงจะทึ่งนะครับอุ้ยเด็กมันโตเร็วจังวะ <laughs> อะไรเงี้ย เฮ้ย ลูกเจ้ามันคือใหญ่เร็วแท้อะไรประมาณนี้นะครับผม คือเขาจะพูดอย่างนี้นะครับ แล้วทีเนี้ยพ่อผมบอกว่า พ่อผมจะไปซื้อ อีกฝั่งนึงนะครับผมตลาดต่อการค้าคือจะไปซื้ออีกฝั่งนึงทีเนี้ยพ่อผมจะไปซื้อสีผสมอาหารด้วยตรงนั้นเขาก็มีพอดีนะครับก็เลยแวะกลับเข้าไปทางเดิมนะครับ แต่ไม่ใช่ทางที่เราไปเมื่อกี้ได้เป็นทางอีกข้างนึงทางขวานะครับผมแต่บรรยายความรู้สึกตรงนี้ก็คือ โคตรจะขาวนะครับผมคือผมไม่ได้เดินตลาดนานนะครับผมแล้วถ้าใครไปเดินตลาด ตรงนี้นะครับผมคือ เอาง่ายๆคือถ้าน้ำมันแฉะอย่างนี้แล้วน้ำมันดำตามถนนอย่างเงี้ย คุณจะได้กลิ่นเหมือนผมผมแบบผมไม่ชินกลิ่นเอาง่ายๆคือผมจะอ้วกอะครับมันขมคอแล้วมันจะออกมาจริงๆนะคือแบบ ผมมันทนไม่ได้คือผมพยายามบีบแมสนะบีบจมูก แล้วให้มัน แล้วสุดที่เนี่ย <laughs> แล้วมันก็ยังได้กลิ่นอยู่นะครับผม แล้วผมจะบอกก็คือตอนพูดตอนนี้นะครับผมเราไม่ใช้สคริปต์เลยนะครับเราจะพูดเราจะบรรยาย บรรยากาศเลยนะครับแต่เดินผ่านตรงนี้สาวสวยเยอะนะ ยอมรับ ตรงนี้ก็ร้านยายที่เขาชอบ มาขายตอนนั้นผมจำได้ว่าตอนอยู่ม.1 นะครับ ตอนอยู่ม.1 เลยโคตรนานนะ ตั้งแต่5ปีที่แล้วเอ้ย5หรือ6ปี5ปีอะตีเป็น6ปีเลยก็ได้อะ ตรงนี้มีสาวตรงนั้นนะครับเห็นไหมสาวตรงนั้นสาวขายของผมพยายามหลบหนีนะผมเพราะว่าคิดว่าเขา จะคิดว่าผมแอบถ่ายเขา สาวไม่ใช่สาวเสื้อดำตรงนี้นะครับ สาวลูกไปแล้วช่างเถอะตรงนี้พ่อผมก็บอกว่ามีอะไร มีวุ้นเส้นแล้วก็สีผสมอาหารไปทำข้าวหมูแดงวันเสาร์นะครับผม วันเสาร์ที่8นะ วันนี้ วันที่7นี่ก็ซื้อถั่วงอกไปด้วยนะครับผมมีรายการที่อยู่ในกระดาษพ่อผมเลยนะครับผม อันนี้คือคลิปคุณภาพ720นะครับ มั้งนะ720หรือเปล่าไม่รู้ ตรงนี้ผมไม่รู้จะบรรยายอะไรดีนะผม เนี่ยครับพอผมก็ไล่เงินแล้วก็พูดอะไรแล้ว แล้วก็พูดบรรยายอะไรสักอย่างนี่แล้วผมจำไม่ได้แล้วผม แล้วก็พูดคุยกันแบบเป็นมุกอะไรสักอย่างคือผมไปตลาดนะครับผม ปกติแล้วผมในหัวผมเนี่ยเขาคงคิดว่า เฮ้ย ประมาณว่าคือบางร้านเขาก็จะพูดว่า ลูกชายเจ้าคือใหญ่เร็วแท้โอ้โหสะอ่อนแท้คือบางร้านเขาจะพูดว่าโอ้เป็นใหญ่เร็วแท้ มัน เกินวัยเปล่าวะอะไรประมาณนี้นะครับผมหรือบางทีก็จะทักท้วงเป็นภาษาอีสานคือแบบว่า โอ้มันก็มีน้อยนะครับที่ตลาดมันจะมี คือสกลนะครับผมมันแทบจะไม่มีคนพูดภาษาอีสานเลยครับผมภาษาอีสานกับภาษาย้อไม่เหมือนกันนะภาษาย้อก็เหมือนภาษาลาวอะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ผมพูดได้ เพราะว่าผมก็พูดตั้งแต่เด็กๆเลยนะ แต่เพื่อนพูดไทยผมก็เลยไขว้เขวนิดนึงนะครับผม ที่จะพูดแต่ผมก็พูดชัดเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> แต่ผมไม่พูดเฉยๆแต่พูดก็พูดได้แต่พูดก็พูดได้แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงไงแต่ยังไม่ถึงตอนบรรยายไง <laughs> ยังไม่รู้จะบรรยายอะไรดีนะครับผมแต่ภาษาย้อมันพอพูดได้ แต่ภาษาอีสาน มันก็พูดได้แต่ว่า ตอนนี้มันยังไม่อยากพูดอ่ะนี่เนี่ยบรรยากาศตอนนี้ครับผม นี่ตรงนี้คือผมแพนกล้องไปแล้วมันเป็นตอนนี้นะครับผมอีกสักหน่อยผมจะได้ย้ายออกนะครับเพราะว่าเขาจะมาขนของย้ายออกนะครับผมเพราะว่าเขาก็ย้ายสำนักกันแล้วล่ะ นะ ตอนที่เขามาอยู่เนี่ยนะครับผมไม่ใช่สิ่ง <laughs> ตอนที่ คือผมมาอยู่เนี่ยมีพี่ฝ้ายมีพี่ อ้อมพี่ขมิ้นนะครับมีหัวหน้าปอนะครับตอนนี้หัวหน้าปอเขาย้ายไปแล้วนะครับผมย้ายไปแล้วย้ายตั้งแต่เมื่อวันก่อนวันที่5วันที่6นู่นแหละนะครับผม และพี่ฝ้ายก็ย้ายไปวันนี้เลยย้ายไปวันนี้เลยไม่เห็นพี่เขาเลยผมคิดถึงพี่เขามากนะครับผม ไม่รู้ว่าผม ไม่รู้ว่าผมชอบเขาไหม <laughs> แต่ก็จริงนะแต่ผม ก็ใช่ผมชอบเขา <laughs> เฮ้ยความลับเยอะนะเราเนี่ย พูดแค่นี้แหละเดี๋ยวท้ายคลิปก็มี วิดีโอนะครับที่ผมไปสำนักงานใหม่ของพี่ฝ้ายนะครับผม เราจะได้เห็นพี่ฝ้ายด้วยนะครับผม ตรงนี้แล้วครับผมนี่แหละมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมไม่ต้องไปท้ายคลิปแล้วนะครับผมนี่ อันนี้ผมเดินมากับคุณแม่นะครับผมก็ทำแอบเนียนนะเป็นถ่ายวิดีโอนะ แล้วจากนั้นก็อันนี้คือถ่ายเนียนแบบเฮ้ยถ่ายทำมาเป็นไอ้นั่นน่ะ นี่นะครับพี่ฝ้ายนางฟ้าของผมนะครับผม <laughs> ไม่มีใครเห็นปะวะ ไม่มีใครเห็นนะครับผมก็ทำเป็นถ่าย vlog นะครับผมถ่ายแบบเรามาปกติผมก็เป็นคนถ่ายวิดีโออยู่แล้วนะครับไม่รู้พี่เขาจะคิดว่าผม <laughs> คือแบบโอ้คือผมแกล้งเนียนอะแต่ไม่รู้ว่ามันจะเนียนไหมนะครับผมเนียนที่สุดคือแบบผมคัด แบบบางทีก็ไม่ได้คัดนะครับผมก็คัดบ้างไม่ได้คัดบ้างนะครับผมคือทำเป็นแบบว่าถ่ายบรรยากาศอย่างพี่ฝ้ายเดินออกมาแล้วครับผม คือ เสียงอะไรวะ เป็นไง อ๋อมันหยอกกันหรือเปล่า เฮ้ยไม่มีใครได้ยินความลับผมนะ นี่ครับผมก็แบบว่า เฮ้ยแบบคือสำหรับ หลายๆคนอาจจะไม่แบบอาจจะไม่ใช่สเปคแต่สำหรับผมเนี่ย คือ ไม่อยากอวยให้แต่ว่าอยากจะพูดว่าก็เหมือนอันดับที่หนึ่งในใจ ไอ้เขินว่ะเขินไปด้วยพูดไปด้วยเขินไปด้วย และ <coughs> ใจเย็นใจเย็นๆออกนอกประเด็นละไปนึงคือแบบหลุดไปไหนแล้วไม่รู้มันย้ายคลิปไม่ถูกเลยครับผมนี่พี่ฝ้ายตอนนี้เขาก็พูดบรรยายเรื่องแบบว่า เรื่องการย้ายเนี่ยนะครับผมตอนนี้ห้องยังไม่เสร็จนะครับแล้วประตูตรงนี้นะครับ แอร์เย็นมากนะครับผมขนาดที่ยังไม่ได้เข้าไปเลยเนี่ย บรรยากาศเย็นนี่ผมก็ทำเป็นถ่าย vlog นะครับผมก็แล้วผมก็แบบแพนกล้อง คือคุณรู้ไหม ผมแบบ ผมพยายามถ่ายธรรมชาติแล้วผมก็โฟกัสไปที่พี่เขาบ่อยมากคือสังเกตก็จะเห็นนะครับผมว่าผมแพนกล้องไปที่พี่เขาบ่อยมากเลยนะครับผม คือเราห่างกัน10 กว่าปีนะครับ <laughs> ผมเป็นรสนิยมรุ่นพี่นะครับเดี๋ยวจะขึ้นภาพนี้ให้ดูนะครับ อันนี้ก็รุ่นพี่เหมือนกันนะครับกาญจนาเกม ไม่ได้ไปนะครับปีนี้ เสียใจมากๆกะจะไปแบบ รอบนี้จะไปบอกรักเขาเลยนะครับเพื่อผมเรียกว่าหลายใจไหมวะ <laughs> ชอบคนหน้าตาเหมือนกันเนี่ยนะ เรียกว่าหลายใจหรือเปล่าหรือมัน ก็น่าจะหลายใจแหละนะ เนี่ยครับผมจะพูดว่าจังหวะนี้นะครับ ผมแพนกล้องไปแล้วผมก็แอบดูพี่เขานะครับผมคือโรคจิตชนิดหนึ่งโอ้โหไม่เราคงไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอน <laughs> คือแบบผมแบบคือคุณรู้ไหมจังหวะเนี้ยผมแบบ ผมอยากจะเอามือไปแบบโอ้ย เอ้ยคิดอะไรอยู่วะเฮ้ยใจเย็นดีคือแบบไม่ใช่นะไม่ได้ทำอนาจารนะแต่ว่าแบบจะ คือสักครั้งในชีวิตคืออยาก จะแบบ กอดไหล่อะไรเงี้ยกอดไหล่ก็พอใจแล้วนะครับผมไม่ต้องกอดนะมันเวอร์เกินไป นี่ผมก็ทำเป็นถ่ายบรรยากาศตรงนี้นะครับแต่ผมถ่ายบรรยากาศตรงนี้ไม่มีใครสังเกตผมหรอกผมก็มอง ตรงนี้นะครับสาเหตุที่ผมเดินมานะครับเพราะว่ามันมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ ตอนนี้ ผมเป็นหัดไม่กลัวผีนะครับผมก็เลยแบบเอ้ยผีหรือวะมาดิอะไรแบบนี้ประมาณนี้นะครับผม <laughs> ก็ยังไม่นั่นชำนาญเท่าไหร่ตอนนี้ก็อยู่5 ทุ่มแล้วมืดๆอยู่คนเดียวด้วย ก็ไม่กลัวนะไม่กลัวแต่ว่าก็ไม่ลบหลู่คือเราอยู่กันคนละมิติอ่ะเราจะไปกลัวทำไมนะครับผมเราก็อยู่ส่วนใครส่วนมันเราก็ไม่ได้ ไม่เบียดเบียนกันนะครับผม แล้วไม่ได้ปีการเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันเนี่ยนะ ถ้าโผล่มาเห็นก็อีกเรื่องนึงนะ อันนั้นคือเรื่องขอส่วนบุญนะครับผมแล้วอย่าไปเลยไปกลัวเขานะผมน่าสงสารมากกว่านะครับผม แต่เป็นไปได้ก็ไม่อยากเจอนะครับ <laughs> เนี่ยผมก็ทำเป็นถ่าย vlog นะครับไม่ให้หลานผมมันสงสัยนะครับ อันนี้น้องไม่ใช่แฟนนะน้อง คือผมก็ทำเป็นถ่าย vlog คือถ่ายบรรยากาศถ่ายตรงนั้นตรงนี้ อันจริงๆกล้องไปอีกทางหนึ่งแต่ตาไปอีกทางหนึ่งใช่ไหม อันนี้หลานมาตามมานะครับผมก็ทำเป็นเนียนบ้างเอ้ย ไม่มีใครรู้ <coughs> ผ่านไปหลายปีผมอาจจะลบคลิปนี้ทิ้งก็ได้นะผมใครจะไปรู้นี่จังหวะนี้ก็นู่นนะครับถ่ายอะไรไม่รู้ครับแต่ตาผมมองที่มุมขวาบนนะผมมุมขวาเนี่ยแหละมุมขวาจังๆเลยนะผมแล้วบรรยากาศได้มากเลยนะครับอันนี้คือ โอ้โหเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ แต่ว่ามันไม่คืออ้าวอะไรกันนี้ฮะคือออร่าเขาแบบ <laughs> คือแบบ มันจะพูดยังไงดี มันแบบมันเหนือกว่าทุกสิ่งนะครับ คือมันทำให้บรรยากาศกับมันดีไปเลยเนี่ยผมก็ทำเป็นแบบถ่ายแบบสัมผัสแอร์บ้างคือปกติผมแพ้กล้องไปผมก็มองแต่เขานะครับ คือคุณภาพ 720 ผมก็เลยหากะว่าจะลองถ่ายคลิปคุณภาพ 1080 ลองดูนะครับผม อันนี้ก็หลานชวนมาทำอะไรไม่รู้ชวนมานั่งเห็ดเออฮะเออ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย แล้วหลังจากนี้นะครับผมก็อันนี้คือต้นอะไรนะต้นอะไรต้นอะไรวะเฮ้ยต้นอะไรลืม ต้นผักหวานป่านะครับผมเออต้นผักหวานป่านะ แล้วทีนี้เราจะไปดูคือถ้าผมพูดชื่อนี้คุณจะรู้เลยนะครับ เราจะไปดูตะวันรอนที่หนองหานนะครับผม จังหวะนี้พ่อผมก็เดินไปแล้วนะครับผมเออเดี๋ยวผมพูดไปเลยหรือเปล่าวะ <laughs> ผมพูดไปเลยหรือเปล่าว่ามันพูดไปแล้วแบบว่าคนจังหวัดนี้เขาพูดภาษาอะไรกันส่วนมากนะครับ นั่นแหละ ครอบครัวผมพูดภาษาอีสานหมดเลยนะจริงๆมินตันก็อีสานนะจ๊ะแต่ว่าเขาพูดภาษาแบบ พูดภาษาผู้ไทยอะครับผม ภาษาผู้ไทยพูดยากนะ เอาแต่นอนเว้นบ่เฮ็ดอีหยังการงานก็บ่สร้าง เออผมก็พูดได้นิดนึงอะนะ เพราะว่าผมก็อยู่กับเขาแล้วผมก็พูดได้นี่ตะวันรอนหนองหานนะครับผม พูดถึงตะวันรอนหนองตะวันเออพูดถูกไหมเนี่ย ตะวันรอนหนองหานนะครับผม แล้วก็พูดถึงภาษากันนะครับผม เราจะมาพูดภาษาอีสานกันนะครับผม เออมื้อนี้เด้อครับเฮาสิมาเบิงตะวันรอนที่หนองหานนะครับ เออ แล้วบัดนี้นะ อันนี้คือพอผมกำลังถ่ายรูป แล้วนี่ เออ อันนี้มีหมาย่างมา เอ้ย แล่นมา เออ แล้วบัดที่นี่นะ มันก็แล่นกลับไป เออ เอ้ย อันนี้ภาษามุกดาหารนะครับผม มันก็สิแล่นกลับไปบ่รู้ว่ามันมาเฮ็ดหยัง มันก็เลยต้องแล่นกลับไป เออ อันนี้ภาษามุกดาหารนะครับ อันนี้คือภาษาอีสานเอาผมจะพูด เอ้ย เราก็พูดได้นี่หว่า เอ้ย พูดไทยแบบพูดไทยจนมันแบบจนมันจะลืมไปแล้ว <laughs> เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ พูดแบบไม่มีสคริปต์แล้วมาถึงขั้นสุดท้ายครับ แล้วผมก็เดินกลับมาดูพี่ฝ้ายเหมือนเดิมนะครับผม พี่ฝ้ายนะครับ พี่ฝ้ายครับ ผมชอบพี่นะครับ เออ ประมาณนั้นแหละ ผมหลายใจนะครับผม เนี่ยครับ ไม่มีใครสังเกตแล้วผมก็แพนกล้องไปนะครับ อันนี้คือคลิปคุณภาพ 1,800นะครับ อุ้ยคลิปจะจบแล้วว่ะผมอยากจะอยู่ต่อจังเลย ผมอยากจะอยู่กับพี่เขา ผมอยากจะนั่ง มองหน้าพี่เขาแล้วแบบ คือเราไม่มีโอกาสที่จะได้เจอกันแล้วนะครับ แต่ผมไม่อยากบอกใคร คือผมรู้ตัวว่าผมชอบเขามานานมากนะครับผม มานานตั้งแต่ ม.2 ม.3 เลยนะครับ จนถึงตอนนี้จะขึ้น ม.6 อยู่แล้วนะครับผม โอ้โห คือเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่ได้มาเจอกัน แต่ว่าเป็นการเจอกันครั้งสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ผมก็ฝากไปคลิปสุดท้ายนะครับ เขาเอาหมาขึ้นไปบนศาลตรงนั้นนะครับ ศาลาอะไรไม่รู้ บ๊ายบายครับทุกคน